สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับการถอดรหัสเลขดวงดาวนำโชค ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนานะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุม แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกุมอย่างที่ท่านเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย มีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุม ในวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะเส็ง ผมได้วิเคราะห์ตามหลักของโหราศาสตร์ ตามหลักของดวงดาวแล้ว มีดาวดีเลขเด่นอยู่ 3 หมายเลข ฉะนั้นเรามาดูหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 8 หรือดาวราหูนั่นเอง ซึ่งเลข 8 หรือดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกุม ในวันนั้นก็อยู่ในราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ต้องถือว่าตำแหน่งยศศักดิ์หลักฐานสูงสุดเลยทีเดียว ฉะนั้นเลข 8 เป็นเลขหลักเป็นเลขนำร่องนะครับ เลขเด่นอีกหนึ่งหมายเลขก็คือเลข 7 หรือดาวพระเสาร์นั่นเอง ซึ่งดาวพระเสาร์ ในวันนั้นโคจรตกในเรือนการเงินของท่าน ฉะนั้นการที่ตกในเรือนการเงินของท่าน ก็มีโอกาสที่เลข 7 จะออกมาในวันนั้น ฉะนั้นเลข 7 ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เลขรองตัวสุดท้ายคือเลข 5 หรือดาวพฤหัสนั่นเอง ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน การเงินของท่าน และในวันนั้นโคจรตกในเรือนปุตตะ ก็ต้องถือว่าตรีโกณถึงลัคนาราศีกุม ฉะนั้นเลข 5 ก็เป็นเลขที่ไม่ควรจะ ทอดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับ ฉะนั้นทั้ง 3 หมายเลขที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้เป็นไกด์ไลน์ ท่านสามารถเอาไปจับคู่เอาไปผสมผสานกับเลขดัง เลขในกระแสหรือเลขที่ท่านได้มาจากสถานที่ใดได้มาจากอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่ ไม่แน่ครับ การจับคู่กันของท่านอาจจะทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นทั้ง 3 หมายเลขที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ ขอสรุปตอนท้ายกันพลาดกันลืมเผื่อท่านจดไม่ทัน มีอยู่ 3 หมายเลขก็คือหมายเลข 875 ย้ำนะครับ 875 ใครเกิดลัคนาราศีกุมเตรียมความรวยความเฮงความปังกันทุกคน และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถาม ที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมง2ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้6โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ